เดชคัมภีร์เทพฤทธิ์ ตอนที่ 63 ตอบโต้แดนปีศาจ ในทันใดนั้น คนเก่งที่ดูเหมือนธรรมดา เขาปกปิดความแข็งแกร่งของเขาไว้ก็พบว่าเขาทำผิดพลาดไปหลายอย่าง ประการแรก เขาประเมินสถานการณ์ผิดพลาด เขาคิดเองว่าซ่อนตัวเองไว้อย่างดีแล้ว แต่กลับไม่ได้คาดคิดเลยว่า ฝ่ายตรงข้ามได้พบเขาแอบเข้ามาสอดแนมอยู่นานแล้ว ข้อผิดพลาดประการที่สองคือ เขาตัดสินฝีมือและปฏิกิริยาตอบโต้ของฝ่ายตรงข้ามผิดพลาด เป้าหมายของฝ่ายตรงข้ามคือเขามาโดยตลอด ไม่ใช่เฉินทูฮาวและนักเรียนคนอื่น เจ้าหนุ่มผู้นี้มีพลังมาก แต่น่าชิงชังยิ่งนัก เขาวางกับดักไว้ก่อนแล้ว และแค่รอให้เขาเข้ามาติดกับดัก ข้อผิดพลาดประการที่3คือ เขาตัดสินใจฝีมือและสายตาของฝ่ายตรงข้ามผิด จุดอ่อนที่ผิดพลาดที่สุดของเขาคือ ร่างกายตอนล่าง และคู่ต่อสู้ก็มุ่งโจมตีไปที่เป้าหมายนั้น คือร่างกายส่วนล่างอย่างดุร้าย นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน แต่ศัตรูผู้นี้เห็นจุดอ่อนของเขา คัมภีร์เชิญ ความรู้สึกถึงวิกฤตที่ร้ายแรง กระจายทั่วจิตใจของคนที่ดูธรรมดาผู้นี้ เขาไม่มีทางเลือกอื่น ได้แต่มุ่งหน้าโจมตีเย่ปิงที่อยู่ต่อหน้าเขา และเขาก็ตะโกนลั่น ในทันใดนั้นเองคัมภีร์เงินปรากฏอยู่ในอากาศ พร้อมกับแสงรัศมีสีส้มฉายออกมาจากคัมภีร์ โล่แสงกระจายคุ้มครองร่างเขาอย่างรวดเร็ว หอกธรรมดาที่พุ่งมาทำร้ายร่างกายส่วนล่างของเขากลับกลายเป็นผุยผงขณะที่ทะลุผ่านโล่แสง ถึงอย่างนั้น ยอดฝีมือที่ดูเหมือนคนธรรมดาผู้นี้ซุกซ่อนพลังของตัวเองไว้ ยังต้องคุกเข่าลงกับพื้นอย่างเจ็บปวด ยึดร่างกายส่วนล่างของตัวเองไว้ราวกับว่ามีอาการเจ็บปวดปานตาย ถึงแม้ว่าพลังผลักดันที่เย่หยางดำเนินการไปนั้น จะไม่สามารถผลักดันศัตรูได้ในทันที แต่มันยังสามารถสร้างความเสียหายรุนแรงให้กับเขา พอได้เห็นยอดฝีมือที่ดูธรรมดาผู้นี้ เผยพลังที่ซ่อนไว้ด้วยญาณทิพย์ของเขา เขาก็รู้ได้เลยว่า จุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของบุรุษผู้นี้คือร่างกายส่วนล่าง ร่างกายของบุรุษผู้นี้มีความผิดปกติอยู่ภายในที่น่าสนใจ ด้วยทักษะญาณทิพย์ในปัจจุบันของเย่หยาง เขายังไม่สามารถเห็นสิ่งแปลกนั้นว่าคืออะไร แต่เย่หยางสามารถมองเห็นว่าจุดอ่อนสำคัญที่สุดของฝ่ายตรงข้ามคือ ร่างกายส่วนล่างนี้ ในจุดนั้นดูเหมือนจะมีศูนย์พลังงานอยู่ด้วย เมื่อใดที่มันถูกโจมตีเบาๆ ก็อาจจะทำให้มันเสียหายหนักได้ ผลของการโจมตีก่อนหน้านั้น เป็นการยืนยันว่าการตัดสินใจของเย่หยางนั้นถูกต้อง ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะเจ้ายอดฝีมือที่ดูเหมือนคนธรรมดานี้ ได้รับการปกป้องโดยโล่แสงจากคัมภีร์อัญเชิญ เขาก็คงจะลงไปนอนกับพื้นเพราะโดนหอกของเย่หยาง เขายังคงแปลกใจว่าการลอบโจมตีของเขาไม่ได้ผลสำเร็จเต็มที่ แต่เย่หยางห่วงใยความปลอดภัยของเย่ปิง ขณะที่ศัตรูกุมร่างกายส่วนล่างไว้ครวญครางอย่างเจ็บปวด เขาตรงไปอยู่ข้างเย่ปิงทันทีโน้มตัวลงและเอาเย่ปิงขึ้นหลังของตัวเอง ชุดยาวที่ถูกฉีกเป็นริ้วยาวไว้ก่อนหน้านั้น ตอนนี้ถูกเอามาใช้ได้เป็นอย่างดี ขณะที่เย่หยางลุกขึ้นเขานำเอาร่างที่อ่อนระทวยของเย่ปิงและผูกนางไว้กับหลังของเขา เป็นอันยืนยันแล้วเรื่องที่พวกทหารรับจ้างงงงวยกับการกระทำของเขา ทันใดนั้นพวกเขาก็ตระหนักได้ว่าเจ้าเด็กนี่วางแผนหนีโดยแบกน้องสาวของตัวเองไว้บนด้านหลัง ไม่น่าแปลกใจที่พฤติกรรมที่ดำเนินมานั้นไม่มีใครเข้าใจจนกระทั่งตอนนี้ เย่คง ลีเซีย ลีเกอร์ พวกท่านยังรออะไร ไปกันได้แล้ว เย่หยางตะโกนและวิ่งแยกออกไปจากฝูงชน พร้อมกับหยิบหอกมาจากมือของทหารรับจ้างที่มัวยืนตะลึงอยู่ เย่คงและคนอื่นๆเริ่มสะดุ้ง แต่ในทันทีนั้นก็ตระหนักได้ว่า ยอดฝีมือที่ทำท่าเอามือกุมเป้าแท้จริงได้กดมือของเขาลงกับคัมภีร์อัญเชิญ ประตู teleport สีแดงเข้มถูกเรียกออกมา พวกเขาทำอะไรไม่ได้แต่รู้สึกขนพองสยองเกล้ากลัวขึ้นมาจับใจ สวรรค์เจ้าคนยอดฝีมือที่ดูเหมือนธรรมดานี้เป็นพวกนอกรีตหรือไง เขาอัญเชิญประตูปีศาจออกมาจริงๆหรือ ทุกคนอย่าแตกตื่นถอยไป สีหน้าของเจ้าเมืองโล่หัวหญิงสาวในชุดไหมถึงกับเปลี่ยนไป นางขมวดคิ้วสีทองของนางเล็กน้อยและโบกมือขาวผ่องของนาง คัมภีร์อัญเชิญสีทองขนาดใหญ่กว่าคัมภีร์ทองแดง2 เท่าถูกอัญเชิญออกมา แสงสีทองโอบรอบร่างหญิงงามเอาไว้ราวกับว่ามันมีตัวตนขณะเดียวกันนั้นจิ้งจอกหิมะสามหางซึ่งอยู่ใกล้เท้านางก็ขยายขนาดไปเป็น10 เท่า กลายไปเป็นปีศาจจิ้งจอก6 หางที่งดงามหางทั้ง6มีเสียงเคี้ยวควับรูปร่างงามตา เหมือนกับว่ามันกำลังสายร่ายรำ ดูงามเป็นธรรมชาติเหมือนกับหลิวลู่ลม เริ่มมีปีศาจนำไปท่วนออกมาจากประตูปีศาจสีเลือด ขณะที่พวกทหารรับจ้างมองดูพวกเขาเห็นว่า นอกจากกลุ่มผู้เยาว์ที่มีฝีมือยิ่งใหญ่หรือกล้าหาญแล้ว พวกเขายังยืนหยัดต่อสู้อย่างกล้าหาญ คนอื่นๆที่กลัวกันมากก็ร้องไปหนีไป ในประตูปีศาจปีศาจออกมาราวกับคลื่น พวกมันมีขนาดแตกต่างกันบางพวกมีผิวเหลืองผิวเขียวต่างแยกเขี้ยวกางเล็บกันอย่างดุร้าย บางพวกมีหัวโตแต่ตัวเล็ก บางพวกมีเขาแหลมคมและมีหางและมีตาแดงดุจเลือด บางพวกมีร่างกายใหญ่โตจนดูเหมือนภูเขาเลือดเนื้อย่อมๆเย่หยางตะลึงขณะที่เขาเห็นสิ่งนี้เช่นกันเขาคิดไม่ถึงว่าเรื่องอย่างนี้จะเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะโจมตียอดฝีมือที่ปกปิดตัวเอง เขารู้สึกโดยสัญชาตญาณว่า คนที่ดูเหมือนธรรมดาผู้ปกปิดตัวเองอยู่ในความลับตลอดเวลานั้น มีอันตรายจนไม่อาจบรรยายได้ แต่นึกไม่ถึงว่า คนผู้นี้ จะอัญเชิญประตูปีศาจออกมาได้ ทำให้สามารถปลดปล่อยวิญญาณชั่วร้ายออกมาจากนรกได้ ตอนนี้ถ้าเขาไม่รีบทำลายประตู teleport และปล่อยให้เจ้าปีศาจฮาซินออกมาได้ เขาคงถูกทำลายแน่ แน่นอนว่า เย่หยางก็แค่ถูกส่งเข้ามาในทวีปมังกรทะยานมาเพียงไม่กี่เดือน เขาไม่รู้จักข้อกำหนดที่เข้มงวดในการอัญเชิญเจ้าปีศาจ ความต้องการนั้นไม่มีการใช้ชีวิตคนเป็นร้อยกับชีวิตผู้อัญเชิญมาเป็นเครื่องบูชายัญ ประตูปีศาจธรรมดาคงเรียกได้เพียงวิญญาณปีศาจจากนรกที่มีความสามารถสู้ได้เทียบเท่าระดับ 5 และต่ำกว่า เป็นไปไม่ได้ที่จะอัญเชิญเจ้าปีศาจมาจากนรกได้ ถ้าไม่ใช่เพราะเย่หยางได้ใช้ไม้ตายสุดท้ายของเขาในคืนนั้น เสี่ยหัวคงไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตของเขาอัญเชิญเจ้าปีศาจฮาซินได้แน่ ตอนนี้ข้าจะทำไงดี เย่คงหนีไปอยู่ข้างๆเย่หยางได้ถามขึ้น แต่เขากลัวมากจนฟันกระทบกัน วิญญาณปีศาจจากนรกนับไม่ถ้วนทะลักออกมาจากประตูปีศาจ ตอนนี้พวกมันกำลังวิ่งเข้าหาพวกทหารรับจ้างที่สังเกตการอยู่ ทหารรับจ้างบางคนหลบไม่ทันเวลา ถูกกระแสปีศาจชนล้ม และถูกตัดจนเป็นชิ้น พอเห็นสถานการณ์ย่ำแย่หนัก ทหารรับจ้างต่างก็หนีเอาชีวิตรอด และเพื่อปกป้องตัวเอง พวกเขาได้ชักอาวุธออกมา หรือไม่ก็อัญเชิญสัตว์อสูรของตนออกมา หลังจากถูกวิญญาณนรกไล่ตามจนทัน แต่นอกจากทหารรับจ้างที่แข็งแกร่งไม่กี่คนที่ฝืนรับมือได้ ทหารรับจ้างฝีมือที่อ่อนก็พลาดท่าทันทีที่หันมาสู้ พวกที่ถูกวิญญาณปีศาจร้ายล้อมอยู่ ต่างก็ตกอยู่ในอันตรายมากยิ่งขึ้น หญิงงามชุดไหมเจ้าสำนักเมืองโล่หัว ยกมือของนางและเรียกคทาทองด้ามหนึ่งออกมา ขณะที่คทาทองปักลงบนพื้น คลื่นแสงสีทอง ขยายเป็นวงออกไปในระยะอย่างน้อย100 เมตร แผ่กระจายออกมาจากไม้เท้า วิญญาณร้ายทั้งหมดที่อยู่ใกล้แสงสีทอง ต่างกรีดร้องอย่างเจ็บปวด ปีศาจผิวเหลือง ผิวเขียวตัวเล็กตัวน้อยที่อ่อนแอ ต่างก็ล้มลงภายใต้แสงสีทองนี้ และไม่อาจลุกขึ้นได้ อย่างไรก็ตาม พวกมนุษย์นักรบรู้สึกว่า พลังของพวกเขาเต็มเปี่ยม เหมือนกับว่าคลื่นความแข็งแกร่งซึมซาบเข้าไปในร่างกายของพวกเขา พวกเขาไม่สามารถช่วยอะไรได้ แต่ก็ตะโกนออกมาอย่างตื่นเต้นว่า ฮ่า ป้ายทองประกาศสิทธิ์ เย่หยางเห็นป้ายทองประกาศสิทธิ์ของจริงของเจ้าสำนักเมืองโล่หัว ที่ถูกเรียกออกมาแผ่กระจายพลังงานขาวสะอาด ในทันใดนั้น แสงสีขาวปรากฏใต้เท้าทุกคน แม้ว่าการประเมินของเขาไม่จำเป็นจะต้องถูกต้อง แต่เย่หยางรู้สึกว่าร่างกายของเขาแข็งแกร่งกว่าปกติอย่างน้อย2 เท่า พลังและความรู้สึกของเขาภายใต้เกราะขาวที่หุ้มอยู่ มีความก้าวหน้าใหญ่หลวง ป้ายทองประกาศสิทธิ์ ขอสั่งให้ทุกคนต้องสู้กับปีศาจร้าย มิฉะนั้น จะถือว่าเหมือนเป็นคนหนีทัพ เสียงของหญิงงามชุดไหมก้องจนสั่นสะท้านใจทหารรับจ้าง นางหันมาและรีบเข้ามาหาเย่หยางและพูดว่า โจรน้อย ไปถ่วงเวลาเจ้าคนนอกรีตนั้นไว้แค่2 นาที ข้าจะไปทำลายประตู teleport ของวิญญาณร้ายนี้ซะ อัญเชิญหมู่ดาราจำลอง วงแหวนแสงปรากฏบนมือที่ละเอียดอ่อนของหญิงงามชุดไหมเจ้าสำนักเมืองโลหัว หลังจากมันหลอมรวมกับกายของนางแล้ว ประกายแสงเจิดจ้าก็ส่องกระจายไปที่ทุกคน หลังจากนั้นแสงสีขาวทั้งหมดก็มารวมอยู่ในฝ่ามือด้านขวาของนาง ถ้านี่เป็นพลังคลื่นระเบิด เย่หยางเชื่อว่าพลังนั้นคงจะแข็งแกร่งพอๆกับแสงสีเขียวที่ปล่อยออกมาจากเจ้าปีศาจฮาซินเป็นแน่ แต่ในความแตกต่างกันกับเจ้าปีศาจฮาซิน ดูเหมือนว่า เจ้าเมืองสำนักโลหัวใช้เวลารวบรวมพลังงานนานเกินไป ไม่ใช่เพียงแต่แค่นั้น การรวบรวมพลังจะต้องใช้พลังของนางมาก ต่างจากเจ้าปีศาจฮาซินที่สามารถใช้ได้ดังใจนึก หอกในมือของเย่หยางได้ใช้งานอีกครั้ง เขาฆ่าปีศาจร้ายที่ตรงเข้ามาหาเขา ทั้งที่ยังพาเย่ปิงที่ยังหมดสติไปด้วย เย่หยางร่อนลงไปหาเจ้าคนที่ปกปิดฝีมือที่กำลังยืนอยู่อย่างเจ็บปวด ซึ่งฝืนใจทนเจ็บปวดได้แล้ว เจ้าคนเก่งที่ดูเหมือนธรรมดาผู้นั้น เรียกปีศาจที่ปกคลุมไปด้วยควันออกมา เมื่อเย่คงเห็นปีศาจนี้เขาตะโกนเสียงดังว่า เขาต้องการใช้ปีศาจควันแพร่กระจายหมอกไปที่เรา ซึ่งมันสามารถฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ได้ เขากำลังเตรียมใช้เลือดมนุษย์บูชายัญ ต้องฆ่าปีศาจหมอกควันนั้นโดยเร็ว วิธีที่ถูกต้องในการต่อสู้ ท่านจำเป็นจะต้องหาแก่นของมันและทำลายซะ เย่หยางไม่รู้จักปีศาจควันแต่อย่างใด เจ้าสิ่งนี้สำหรับผู้เดินทางระหว่างมิติคือ สัตว์เวทระดับลึกที่พิเศษที่ยังไม่คุ้นกับเขา อย่างไรก็ตาม ด้วยทักษะธรรมชาติยานทิพย์เขาจะสามารถหาจุดอ่อนที่ซ่อนไม่ให้เขาเห็นได้อย่างไร ในความเป็นจริง การแทงร่างกายท่อนล่างของยอดฝีมือซ่อนตัวผู้นี้ ไม่ใช่เพราะเขามีงานอดิเรกชอบทำร้ายผู้อื่น แต่เป็นการจู่โจมจุดอ่อนของปีศาจมากกว่า บุรุษที่ปกปิดตนผู้นี้ซ่อนอสูรที่เขาอัญเชิญไว้บนตัวเขา ตามหลักแล้ว คนที่ปกปิดความสามารถของตัวเองนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงช้า เย่หยางคาดว่า อสูรที่อัญเชิญนั้น เป็นอสูรที่เปลี่ยนรูปได้ เป็นอสูรชนิดพิเศษ ถ้าเจ้าคนที่ปกปิดความสามารถของตัวเองผู้นี้ ดูเหมือนทหารรับจ้างทั่วไป ปกปิดหลักฐานว่า เขาเป็นคนนอกรีตเอาไว้ แต่ขณะที่เย่หยางได้แทงแก่นของสัตว์อสูรแปลงร่างนี้ ตำแหน่งกายท่อนล่างของเจ้าของอสูรทำให้เจ้าคนที่ซ่อนความสามารถของตัวเองผู้นี้ เข้าใจผิดว่า เย่หยางรู้ว่าเขาเป็นคนนอกรีต เขาถึงตอบสนองในทันทีด้วยการเรียกประตูปีศาจด้วยพลังของตัวเองทั้งหมด ปีศาจจิ้งจอกหกหางไวกว่าเย่หยางมาก ด้วยการสะบัดหางทั้งหกกลิ่นหอมที่น่าชื่นใจก็ถูกปล่อยออกมาจนซึมเข้าไปในจิตใจของมนุษย์ได้ ปีศาจควันที่ไม่กลัวการโจมตีทางกายภาพ ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดและเกลือกกลิ้งไปรอบๆภายในบริเวณกลิ่นหอมนั้น ร่างของมันตอนนี้ควบแน่นลงมามาก และในที่สุดก็เหลือเป็นลูกกลมควัน และเหลือเพียงแต่ไข่มุกดำกลิ้งอยู่ ก่อนที่เย่หยางจะใช้มือเก็บมันเจ้าหุยเท่หลังจอมละโมบก็อ้าปากงับควันปีศาจ มันกลืนลงท้องในคำเดียว เสียงเหมือนว่ามันกำลังกินอาหารเสริม เจ้าบ้า เจ้าหมาไฟต่ำ กินมันทุกอย่างเลยนะ แกรู้หรือเปล่าว่าผลึกเวทน่ะ สามารถขายได้เงินแค่ไหน เย่หยางโกรธและเตะหุยเทหลางกระเด็นไปหลายเมตรบรู หุยเทหลางรีบลุกโดยเร็วและวิ่งกลับมาอยู่แทบเท้าของเย่หยางพร้อมกับกระดิกหางไปมา ไปไกลเลย เห็นแกแล้วข้าหงุดหงิดว่ะ เย่หยางไม่สนใจการประจบของมัน โจรน้อย อย่างที่มีคำกล่าวว่า ตาต่อตาฟันต่อฟัน วิญญาณร้ายจากนรกเข้ามาโจมตีถิ่นมนุษย์ ดังนั้นเราต้องตอบโต้พวกมันเช่นกัน เจ้ากล้าตามข้าไปที่ประตู teleport ไปตอบโต้ในแดนปีศาจไหม แม้ว่าวิทยายุทธของเจ้าจะยังใช้ได้ไม่ดีในตอนนี้ แต่ในฐานะที่โดดเด่นเหนือมนุษย์ เจ้าควรตามข้าและไปฝึกในแดนปีศาจลึกๆ เพื่อฝึกความกล้าของจิตใจ เจ้ากล้าไปตอบโต้แดนปีศาจพร้อมข้าไหม เจ้าสำนักเมืองโลหัวในชุดไหมรวบรวมพลังได้เสร็จแล้ว ในมือของนางมีบอลแสงลูกใหญ่ที่มีมวลพลังที่น่ากลัว ตราบใดที่มันถูกยิงออกไป ทุกคนที่อยู่ในเส้นทางจะถูกทำลายเป็นผุยผงทั้งหมด ตอบโต้แดนปีศาจเหรอ หน้าผากเย่หยางมีเหงื่อการเกราะพาวไปหมด ใครบอกว่าปีศาจบ้า มนุษย์นี่ก็บ้ากว่าปีศาจจริงๆ ต่อให้โต้ตอบ จะให้คนสติดีทำด้วยหรือ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าประตู teleport หายไป ก่อนที่จะไปโต้ตอบเจ้าปีศาจที่เห็นได้ ถ้าประตู teleport ปิด แล้วพวกเขาจะกลับมาได้อย่างไร